เภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณ 7:30ครับ เริ่มเตรียมสะดุ้งเตรียมยอครับ 7:30 8 โมงนี่น่าจะเริ่มลงแล้วครับ บรรยากาศหนองครับพี่น้อง โน่นไกลออกไปนู่นเลยครับพี่น้องโน่นเลย กำลังเตรียมสะดุ้งเตรียมยอกันอยู่ ประมาณ8 โมง ลง ตอนนี้เจ้าของช่องยังอยู่บนฝั่งนะครับยังไม่ได้ลงน้ำนี่ ลุงเจ้าของช่อง นี่ ทีมงานบ้านผำไผครับนี่ครับยายตุลคนแรกเลย
เบิ่งยายตุลคนแรกเนี่ยยกปลาให้
ครับนี่
ยกปลาให้เบิ่ง
อันนี้ไม่เท่าผมครับนี่นั่งจิ้ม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 อยู่ครับนี่ อันนี้แม่ป้าม้วนครับนี่ทีมงานบ้านผำไผ นี่ครับปิดหน้าปิดตาไปแล้วเปิดหน้าเลยครับนี่ดีเด็ดเลยคนนี้ ยายสมส่วน ชมบรรยากาศรอบหนองไปเรื่อยๆครับก่อนลงนะ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับชมในคลิปนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมจะสลับไปนะครับสลับไปเรื่อยๆกับการขึ้นกับการทำคลิปแล้วก็ในการไลฟ์นะพี่น้อง นู่นๆคนมากครับวันนี้คนหลายหลาย คนหลายหรือ กำลังหลังกันมาอีก ฝั่งนู้นน่ะหลายมากเลยครับเพราะว่าติดถนน นะเพราะผมอยู่นี่ไม่ใช่ฝั่งถนนนะครับ ถนนอยู่ทางโน้นรถจอดกัน สวัสดีครับ ลงบัตรจับปลาครับบัตร50 บาทบ้านกลางน้อย บ้านกลางน้อยบ้านว่าน กำลังเตรียมยอเตรียมสะดุ้งกันอยู่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังเตรียมกันนะครับ 7:30น่าจะลงตอนช่วงประมาณ8 โมง สลับดูกันไปเรื่อยๆเลย ทำคลิปไปด้วยนะ แล้วก็ขึ้นไลฟ์ไปด้วยสลับไปเรื่อยๆครับวันนี้ทั้งวันแหละนู่นแหละถึงบ่ายโมงนู่นแหละครับวันนี้ ปลาใหญ่น่าจะมีอยู่ครับนี่ ลงบัตรจับปลาครับบ้านกลางน้อยบ้านกลางน้อย บ้านกลางน้อยต่อจากบ้านผำไผผมนี่แหละหนองคายครับจังหวัดหนองคาย บัตรราคา50 บาท ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ลงนะครับกำลังเตรียมกันอยู่ น้ำอะครับแค่นั้นนะน้ำ ประมาณตีราวนมเนาะ สะดุ้งยกล่องได้หมดครับวันนี้สะดุ้งยกล่องได้หมดเลย หนองใหญ่อยู่ครับหนองพื้นที่หลายหลายไร่อยู่ครับนี่ เป็น10 ไร่ได้อยู่ หนองใหญ่อยู่ นี่ ทีมงานกำลังนั่งรอข้างฝั่งหลายคนอยู่ครับ รอลง8 โมงครับ8น้อง รอลงไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศรอบหนองครับ นั่นเพื่อนพลงไปยืนก็ไปยืนแล้วนั่น แล้วหน่อยก็เริ่มปล่อยลงแล้วครับบัตรขายจะหมดละ หนองยาวครับเป็นหนองยาวกว้างไปเลยหนองยาว ติดตามนะครับทั้งวันเลย สลับกับการขึ้นไลฟ์ ทำคลิปด้วยสลับขึ้นไลฟ์ด้วย
ไว้ไปนี่เด้อว่าที่แล้ว จำมาหาเมียเรา ใส่รองเท้าไปแล้วว่า
ยอเยอะครับวันนี้ยอเยอะ ต้นปลาเลี้ยงก็มี มันนินปลาในดูกัน ยกลองยกลองแกยกลองดู นี่ โอ้แม่หมานแม่หมาน ปะโคยือตัวนะแม่หมานนั่น
ได้บ่คอแล้ววะ
ปะโคยือนั่นแม่หมานนั่น โอ้ไม่ได้แม่หมานแล้วเพิ่น สวัสดีค่ะสวัสดี600,000คนดูนะครับ ตอนนี้ ยังครับเพิ่นยังไม่ได้ปล่อยลงนะครับน่าจะหลัง8 โมงครับอีกสักหน่อยนี่แหละ บรรยากาศรอบหนองครับขึ้นไลฟ์ให้ดูก่อน นู่นเลยครับหัวหนองจะอยู่นู่นเลยทางนู้นพวกกรรมการใหญ่จะอยู่ทางนู้นนะครับ กรรมการใหญ่จะอยู่ทางนู้น ให้ชมบรรยากาศรอบหนองยอสะดุ้ง เยอะครับมากมากมากวันนี้ บ้านกลางน้อยตำบลบ้านว่านครับ จังหวัดหนองคายเรานี่เอง นี่ ช่วงนี้ผมยังอยู่หนองคายนะครับช่วงต้นปีนี่ ยังหน่อยถึงจะกลับบุรีรัมย์นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปรับชมคลิปด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะตัดคลิปช่วงประมาณจะลงคลิปประมาณตั้ง6 โมงทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ ตัดสลับกับขึ้นไลฟ์นะครับวันนี้ ขึ้นไลฟ์ด้วยคลิปด้วย โอเค อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้าไปรับชมในคลิปกันเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้ดูนะครับตอนที่จะลงปลาเนาะ ไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ให้ดูครับ